Mini Plan with me วันนี้นะคะ มาในรูปแบบของตึกเปาะตึกตึกหน้าไทม์ไลน์ใน Twitter ของน้ำหวานนะคะ จู่ๆก็มีภาพ Illustrator ที่เขาจะวาดรูปเหมือนเป็นห้อง แล้วแต่ละสัปดาห์เราจะเห็นเขาวาดห้องอื่นนะคะ เพิ่มเติมมาวางข้างๆนะคะ ประกอบกับน้ำหวานตาม IG อันนี้จำไม่ได้ว่าของใครคือลืม Account จริงค่ะ เขาต่อบ้านแบบบ้านตุ๊กตา คล้ายๆบ้านจาจาสมัยเราเด็กๆอะแต่แบบ up level อะค่ะ น่าจะเป็นกระดาษแต่อัดแข็งนะคะแต่มีการต่อฟงต่อไฟทำเฟอร์นิเจอร์คือน่ารักน้ำหวานกันเนี่ยอยากเอาไว้อยู่ใน lesson plan ของน้ำหวานนะคะ แต่ถ้าจะให้วาดตามเขาเลยแหมเราก็เขินๆนะเพราะช่วงนี้น้ำหวานก็ไปดูลอกแบบคนนู้นคนนี้มาบ่อย ก็เลยนั่งคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะวาดให้เป็นบ้านเหมือนบ้านริมแม่น้ำคาโมที่เกียวโตนี่ไฮโซไหมล่ะหน้าทางขวาก็จะเป็นบ้านของริมแม่น้ำคาโมนั่นแหละค่ะ แต่หน้าทางซ้ายคือ <laughs> มันไหลไปเรื่อยกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่ามันดูไม่ค่อย heritage เท่าไหร่แล้วอะซ้ำร้ายเขียนไปเขียนมาตีเปอร์เบี้ยวค่ะ <laughs> บ้านเบี้ยวไปข้างไอ้ตีเปอร์เบี้ยวก็ว่าแย่นะลืมตีเปอร์ตรงด้านล่างอู้สนุกสนานกว่าเดิม มันก็เลยเหมือนจะสามมิติเหมือนจะสองมิติงงๆ พวกบ้านแล้วก็ร้านอาหารที่ริมแม่น้ำคาโมเขาจะมีระเบียงยื่นๆออกมาค่ะ ให้เรานั่งตรงนั้นเพื่อจะได้กินอาหารไปชมวิวไปดื่มเครื่องดื่มไปดูวิวไปน้ำหวานก็เลยให้ระเบียงที่1นะคะ เป็นระเบียงเขียน lesson plan ระเบียงอีกฝั่งหนึ่งก็เขียนเรื่อง reflections และด้านล่างเขียน goals ค่ะ ทางหน้าขวาด้านล่างนะคะน้ำหวานยังมีเก็บพื้นที่เอาไว้สำหรับ memo นิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้น้ำหวานน่าจะมีอะไรจุกจิกจุกจิกอยู่อยากต้องจดเพิ่มนะคะ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์